ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถ MPV ที่หลายคนตั้งตารอในปี 2026 นั่นก็คือ Isuzu MPV รุ่น 9 ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของความแกร่งแบบ Isuzu หรือกำลังมองหารถครอบครัวที่มีสไตล์ เชื่อถือได้และกว้างขวางรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณมองหา Isuzu MPV รุ่น 9 ปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดาแต่มันคือการยกระดับรถ MPV ของ Isuzu ให้ทันสมัยและหรูหรากว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu MPV รุ่น 9 มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมและโดดเด่น ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางามรับกับไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันตั้งแต่แรกเห็น ไฟ DRL แบบใหม่ล้อมรอบไฟหน้าในลวดลายเฉพาะของ Isuzu ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูพุ่งและล้ำสมัย ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วแบบ diamond cut เพิ่มความสปอร์ตและด้านท้ายติดตั้งไฟ LED แบบ 3D ที่ทันสมัยพร้อมสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงคุณภาพที่เหนือระดับ แผงคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยหนังเทียมนุ่ม พร้อมไฟ ambient light ให้บรรยากาศหรูหราหน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อกับระบบเสียงระดับพรีเมียม 10 ลำโพงเพิ่มอรรถรสในการเดินทางหน้าปัดดิจิทัล 10.2 นิ้วแสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว ระบบนำทางและฟีเจอร์ความปลอดภัยต่างๆ Isuzu MPV รุ่น 9 เป็นรถ 7 ที่นั่งแท้ๆแถว 2 เป็นแบบเบาะกัปตันมีระบบระบายอากาศและสามารถปรับเลื่อนเพิ่มพื้นที่วางขาได้ ส่วนเบาะแถว 3 ก็กว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ เดินทางไกลก็ยังนั่งสบายมีช่องแอร์ช่องชาร์จ USB-C ทุกแถวและม่านบังแดดด้านหลังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดสำหรับผู้โดยสารทุกคน ในด้านสมรรถนะรุ่นนี้ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซล DD Blue Power ที่ Isuzu ขึ้นชื่อ โดยมี 2 ตัวเลือกคือเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและเดินทางทั่วไป และเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาบรรทุกคนหรือสัมภาระหนักๆ หรือขับขึ้นเขา ช่วงล่างของรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เน้นความนุ่มนวล ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารอย่างชัดเจน แม้จะวิ่งบนถนนขรุขระการควบคุมพวงมาลัยทำได้แม่นยำลดการโคลงของตัวรถในการเข้าโค้ง ถือว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ดีสำหรับรถ MPV ในด้านความปลอดภัย Isuzu MPV รุ่น 9 จัดเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถขณะถอยหลัง และระบบช่วยขับขี่ในสภาพการจราจรติดขัด Traffic Jam Assist กล้องมองรอบคันคมชัดช่วยให้จอดรถในที่แคบได้ง่ายขึ้น พร้อมถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งคาดว่าจะได้รับการรับรองความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจากอาเซียน NCAP ราคาของ Isuzu MPV รุ่น 9 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และฟีเจอร์เต็มพิกัดถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Toyota Innova Zenix และ Mitsubishi Xpander Cross แต่ได้เปรียบในด้านความประหยัดน้ำมันและภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งแบบ SUV ตามสไตล์ Isuzu จุดเด่นของรุ่น 9 คือการผสมผสานความอเนกประสงค์ของรถครอบครัวเข้ากับรูปลักษณ์และสมรรถนะที่พร้อมลุย ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ผู้ใช้เพื่อธุรกิจหรือคนที่มองหารถที่ขับสบายและน่าเชื่อถือ Isuzu MPV รุ่น 9 ก็ตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม ขอบคุณที่รับชม Auto Speed Whip หากคุณชอบรีวิวนี้ของ Isuzu MPV 2026 รุ่น 9 อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกการเดินทางของคุณปลอดภัยและมีความสุข